สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่บ้านลูกค้าค่ะเพื่อนๆ โทนี่ ไหน คอม โทนี่ <laughs> วันนี้นะคะบีกับแฟนก็มา service นะคะ ที่บ้านลูกค้า โทนี่ เฮ้ คอม เอาละจ้ะเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เอ่อ วันนี้นะคะก็อากาศดีค่ะ แฟนของบีก็เลยจะมานะคะ เตรียมนะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ Vorbereiten ก็คือเตรียมงานนะคะ ก่อนที่จะมา เอ่อ ทำการ service ค่ะเพื่อนๆ เปิดวาล์วน้ำนะคะ ดูมอเตอร์ค่ะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สระนี้นะคะก็เป็นสระตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งว่าตอนนั้นที่แฟนบีมาทำงานนะคะ เขาก็มาทำช่วง เอ่อ ปลาย เขาเรียกอะไร ใกล้จะเข้าฤดูหนาวนะคะ แล้วทีนี้มันทำงานไม่ได้ค่ะ อากาศมันเย็นมากๆนะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยเออเจ้าของบ้านก็เลยคุยกันกับแฟนนะคะ ว่าจะทำปีนี้ช่วงหน้าร้อนนะคะ แฟนของบีก็เลยนะคะ มาเตรียมความพร้อมนะคะ ในการที่จะทำงานค่ะ ทำมาดูมอเตอร์ ดูสายพาน มาดูท่อน้ำนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วอ่ะก็คงจะสวยนะคะ เพราะว่าเป็นสระใหญ่มากนะเพื่อนๆ
Ja, ja, nein, überhaupt nicht. Wurscht, ich fange mal an. Ja, klar, heute Morgen eh. Aber das.
อากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ฮัลโหล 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 นู่น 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 หมาน้อย สวัสดี ไปทางนู้นกันดีกว่าไป
Aber das geht nicht so stark dann. Wenn man dann noch Geräte dazu hängt, ist das schon weh.
ไปข้างหลังกันดีไหมเพื่อนๆมาโทนี่ ค่อนข้างแฉะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของสวนใช่ไหมคะ เอ้ย เป็นโซนของสระเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบ เป็นสวนค่ะ ยาวลงมาถึงข้างหลังนี่เลยนะ อุ้ยเพื่อนๆ ดอกอะไร อีดอกอะไร ดูนะคะ ดอกไม้สวยจังเลย สวยมาก โทนี่ นิกชมูสิก เธอเพิ่งอาบน้ำนะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ สวนเขาก็กว้างแล้วก็ยาวมาถึงนี่เลย เพื่อนๆเห็นแดดอย่างนี้ก็ยังหนาวอยู่นะ <laughs> เห็นแดดดีอย่างนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะ โทนี่ไหน อ๋อ ข้างหลังเขามีประตูเปิดออกไป เอ่อ เข้าป่าได้นะคะ โทนี่แน่แน่แน่เขาเมีย ที่อื่นนะคะ เขาขึ้นกันหมดแล้วนะ กระเทียมป่า ที่ออสเตรียบียังไม่เห็นนะคะ ว่ามีกระเทียมป่าไหม โทนี่ แน่แน่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ข้างหลังก็จะเป็นคลองนะคะ มีแบบแม่น้ำผ่าน แล้วก็จะมีสะพานเดินข้ามไปตรงนู้น นะคะ น้องโทนี่อยู่กับเรานะ นี่เพื่อนๆ ใช่กระเทียมป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าเป็น ดอกไม้ก็ไม่รู้ค่ะนี่ กำลังเริ่มขึ้นกระเทียมค่ะ บีคิดว่านะ เด็ดใบมาดูดิ มาแล้วค่ะกระเทียมป่าเพื่อนๆ อุ้ย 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 ไม่ได้เอามีดมาด้วยเนาะ เพื่อนๆ <laughs> ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวบีจะต้องไปหาแถวบ้านบี ไปไปโทนี่ไป ดีใจค่ะ ได้เจอกระเทียมป่าแล้ว นี่นี่ นี่นะคะ เพื่อนๆ ต้นมันจะเป็นแบบนี้นี่ เพิ่งขึ้นอ่อนๆเลยเนี่ย กระเทียมป่า บีเอามาดมแล้ว มันใช่เลยค่ะ กลิ่น โทนี่เขาเมียปะ อือหือกลิ่นกระเทียมป่าเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าแฟนบีจะใช้เวลานานไหมเนี่ย ถ้าใช้เวลาไม่นานนะ ก็ไม่ได้เก็บ แต่ถ้าใช้เวลานานนะคะ บีก็จะได้ <laughs> ขุดสักหน่อย ดอกนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะ สวยมากเลย นี่ <laughs> โทนี่เธออย่าดื้อนะ ไปเร็วไปหามีด คอม คอมเฮียปัว อันนี้ชนีกริเชียนนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นดอกสีขาวแบบนี้นะ เข้าป่ากันดีกว่าถ้างั้นอะไป ถ้าตรงนี้ขึ้นแล้วแสดงว่าในป่าก็ต้องมีนะเพื่อนๆ นี่จะเพื่อนๆบีมาทำงานกับแฟนนะคะ แล้วบีก็มาเจอกระเทียมป่า เดี๋ยวบีจะขุดเข้าไปสักหน่อยนะคะ บี บีไม่ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมานะเพื่อนๆ แต่ว่าอยากได้นะคะ ดูโทนี่ไหนคอมเฮีย อย่าไปไกล อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมเครื่องมือมาสำหรับจะเข้าป่านะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่กำลังอ่อนๆเลย โทนี่อย่าไปไกลนะลูกนะ บีบอกแฟนบีว่าถ้าจะกลับแล้วก็เรียกบีแล้วกัน นะคะ อย่าไปไกลเด้อลูก โอ้ยไม่เป็นอันหากระเทียมนะคะ ห่วงหมาก็ห่วงกลัวไปไกล โอ้โห ต้นอวบมากเลยนะเพื่อนๆ
Kannst du alleine essen.
Au, ich hat gedacht, du.
Ich hab dich hier im Popo, habe ich von hinten.
Ach so. Okay. Fertig, was hast du?
Gut.
Schau.
Ja, ja.
Lies.
Ja. Gut.
ไป ไปจ้า แฟนบีจะไปไหน ไปจ้าเพื่อนๆ แฟนของบีก็ <laughs> ไหนลาเซดาปัว <laughs> ไหนลาเซดาปัวคมคมคมไป คมเฮียปัว <laughs> เอาไปไปงั้นเธอก็ ข้าไป นะคะ เอาละจ้าเพื่อนๆ นี่ มา มาทำงานก็ได้ผักไปกินด้วยนะคะ <laughs> ได้กระเทียมป่าไปถุงน้อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างจ้าเพื่อนๆ <laughs> ดีใจ นี่ค่ะ แฟนบีก็มาวาง วางท่อวางสายพานนะคะ เตรียมสูบน้ำอะไรออกจากเพื่อนๆ แล้วก็ไปทำท่าไหนไม่รู้นะคะ ตกน้ำจ้ะ เปียกหมดเลย ฮัลโหล
Bitte? Oh, Ja, wir sind eh schon an Dings, ich war gerade im Teich. Bin ein bisschen kalter Marsch.
Jetzt recht los.
Ha?
Oje, oje.
Naja, alle paar Jahre, da wischt's mich, ne?
นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เอาละจ้ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เราดีใจมากเลยนะคะนี่ วันนี้นะคะบีก็เข้าวีนมาเนาะ แล้วก็มาทำธุระนะคะกับแฟนนะ แล้วก็มาดูงานนะคะ ก็เลยมาเจอกระเทียมป่าจากเพื่อนๆนี่บีก็ตัดมาได้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ โอ้ยบีดีใจนะคะ เป็นกระเทียมป่าแรกของปีนี้นะเพื่อนๆ มันมันเพิ่งขึ้นนะคะ กลิ่นแรงมาก สงสัยแฟนบีจะแบบ <laughs> กลิ่นคโนเบรานะคะ กลิ่นกระเทียมอย่างแรง เดี๋ยวบีจะไปไว้ข้างหลังดีกว่า เดี๋ยวแฟนบีบ่น คนเก่งของบีนะคะ วันนี้ไม่รู้ไปทำท่าไหนจ้ะ <laughs> ตกน้ำ <laughs> เปียกหมดเลย
Sehr frisch, das Wasser, sehr kalt.
ในอีโคเล่นแบเราหินเต็นอีเกาเบดูบิสโตส
Ja.
<laughs> ลิดการสตั๊ก <laughs> โฟกันฟอนเนอร์
Achso, ja, ja.
บีเอากระเทียมไปไว้ข้างหลังค่ะ บีกลัวแฟนบีตาย <laughs> เพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก แกบอกบีว่ามันใช่กระเทียมป่าจริงหรือเปล่า เธอกินคนเดียวนะเออฉันกินคนเดียว <laughs> แกกินอยู่นะคะ แต่ว่าแกไม่ได้กินเยอะเหมือนบี บีนี่กินได้วันหนึ่งหลายเวลา <laughs> นะคะ ก็ดีใจนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมันเป็นแบบเขาเรียกอะไร บีเห็นที่อื่นมันเกิดยาวแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่นะเพิ่งเกิดได้ต้นนิดเดียวเนาะ แต่ก็ได้เก็บแล้วนะคะ ปีนี้เนาะ เดี๋ยวบีก็จะไปเดินดูป่าแถวบ้านบีนะคะ ว่ามันขึ้นหรือยังเพื่อนๆ ดีใจค่ะ ได้เจอกระเทียมป่า เอาละจ้า วันนี้นะคะ พวกเราก็มาทำงานนะคะ เอาภาพบรรยากาศค่ะในการทำงานของพวกเรานะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เขียนคอมเมนต์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบาย Hallo meine Liebe.
Fertig. สวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ